พี่นี่
สวัสดีค่ะพี่น้องวันนี้สองสีพี่น้องได้พี่นิดมานำ
ใช่
พี่นิดพาเขาไปป่าพี่น้อง ไปหาเก็บหน่อไม้กันค่ะหน่อไม้ป่าหน่อไม้สดเอาพี่น้องเขาสิได้บ่มื้อนี้มาลุ้นกันจ้าพี่น้อง
ไปหาหน่อไม้ด้วย อือฮึ ดูมาก่อนเขามากันนี่นะ
นี่ป่าหน่อไม้พี่น้องป่าหน่อไม้พาบุกป่าพาดงเด้อพี่น้องมื้อนี้มาเก็บหน่อไม้นำกันค่ะ
ดูเขาตัดเอาเขาตัด
เบิ่ง อยู่ป่าใหญ่ๆโอ้ยเสียงหักกุโลดพี่น้องเบิ่งหน่อไม้ฝรั่ง
ไม้ เป็นแรงแล้ว
บ่แม่นหน่อไม้ฝรั่ง <laughs> หน่อไม้ไทยหน่อไม้ไทย เอามาหักนำกันพี่น้องเบิ่ง <laughs> หน่อไม้ไทยขึ้นอยู่เมืองฝรั่งพี่น้องโอ้ยกอไหม สุดยอด พี่นิดเห็นสองอันขึ้นใหม่ๆนี่พี่
เออยังไม่ขึ้นเลย
อ่ะงามๆ
ยังไม่ขึ้นเนาะ
มันตรงนู้นน่ะขึ้นเยอะอยู่พี่ปะไปดูกันตรงนู้นปะ
เดินเข้าไปข้างในด้วย
นี่ มาเริ่มเลย หักพี่น้องหักนี่ โอ้พี่น้อง กำลังขึ้น งามๆด้วยค่ะ หน่อไม้ มาละ หน่อใหญ่ๆผลหน่อหนึ่งนี่หน่อหนึ่งพี่น้อง กำลังขึ้น เอามีดแทงเอา งามๆค่ะนี่พี่น้องหน่อนี่งาม หน่อใหญ่ๆเลยค่ะ นี่กำลังขึ้น พี่น้องพาพี่น้องมาเก็บหน่อไม้วันนี้ อยู่ในป่าเด้อค่ะเด้อ นี่ ไม้กำลังขึ้นนะคะเบิ่งกอหน่อไม้พี่น้องพี่น้องนี่หน่อหน่อยๆเพิ่นกำลังขึ้น อันนี้เพิ่นสูงเลยเอาไหมพี่นิดนี่สูง
เอาที่
มันได้อยู่เนาะ
เอามีดตัดเอาสิ
นี่
เอามีดตัดเอา
หักยาวเลยพี่น้อง
เอามีดตัดเอา
เรื่องคนอีกค่ะ ขึ้นมาได้หลาย ไหนมีดอยู่ไหน พี่น้องนี่ผ้า เขาป่า ป่าใหญ่ค่ะมื้อนี้มากับพี่นิดสองคนพี่นิดพามาพี่น้อง เก็บหน่อไม้ค่ะ งามๆเลย กำลังออกเพาะแอแปะกะลายพี่น้องเนี่ย งามๆฝรั่งเขาเจ้าบ่กินเด้อพี่น้องเด้อ
เอาที่เอามีดมาที่ไหนวะ
กินแต่คนไทยนี่ล่ะ นี่ค่ะงามๆเลยค่ะ ออกลงมากลางป่าพี่น้องทำไมก็ได้ นี่ค่ะ นี่อีกหน่อหนึ่งพี่น้อง เก็บเอาสิค่ะ ออกเสียกหลีกสากหลากอยู่พี่น้อง นี่ค่ะ งามๆค่ะ
อิ่มอะไร
เพิ่นน่ะ หาอยู่หากินกับมาดามแจ๋วพี่น้องมื้อนี้ นี่หน่อไม้พี่น้องหน่อไม้ฝรั่ง ก่ออยู่ข้างใน หน่อออกมาใหญ่ไม่อยู่พี่น้องเบิ่ง หน่อออกใหญ่ที่ป่าพี่ นี่ค่ะ กำลังขึ้น พอได้แกงอยู่เด้พี่น้อง เบิ่งค่ะพี่น้องเบิ่งขึ้นอยู่หกหลายพี่นิดเป็นผู้ตัด <laughs> มันหกแห้งเนาะทางนี้ก็มีอีกพี่นิด 3-4 หน่อเลยเพิ่น ต้องใช้มีด ดึงเอาก็ได้นี่ นู่นค่ะพี่นิดตัดอยู่ แม่ซี่ค่ะพี่ นะอันหนึงข้างๆพี่นิดเลยค่ะเล็กๆอะค่ะนี่หน่อนั่นแหละ ตัดโหลด กินได้แล้วพอกันอยู่กลางป่าหน่อไม้พี่น้องเบิ่งพี่นิดเป็นผู้หมุนเด้อ ขาบ่ค่อยดีก็หมุนดีดีเพิ่น <laughs> มื้อนี้มาน้ำกันสองคนพี่น้อง เพิ่นน่ะป่าหน่อไม้โหกพี่น้อง นี่ค่ะ ต้นลำไยเพิ่นก็มีแล้ว ค่ะเอามาเก็บซอยกันค่ะ พี่น้อง หน่อเพิ่น นี่ หักเอาก็ได้พี่น้องโกโก้เลยค่ะ หน่อเลย แม่เห็นบ่พี่น้อง นี่ หกเติบอยู่พี่น้องหกเติบอยู่ นี่อีกค่ะ หน่อใหญ่ๆเลย พี่น้อง ลองสิ นี่ ดอกกระเทียมก็งามงามพี่น้องปลาเพิ่นงามก็อย่างนี้ น้อง ออกจากป่าหน่อไม้แล้วก็มาเก็บ หน่อไม้ฝรั่งโตค่ะพี่น้อง มื้อนี้มาน้ำกับพี่นิดพาพี่นิดมาเก็บ อันนั้นก็เก่งเก่ง เฒ่าแล้วก็เก่งคักสิพาตัดเข้าอยู่ 2-3 มื้อ ก็ยังส่วนกันเข้าป่าพี่น้องมื้อนี้ได้หมู่เข้าป่าเด้มาดามแจ๋วบ่ได้เข้าผู้เดียวเด้พี่น้อง ปกติ สิเข้าป่าผู้เดียว มื้อนี้ฟ้าวขับรถไปรับพี่นิดฟ้าวมา ค่ะพี่น้องเก็บหน่อไม้ฝรั่งน้ำกันค่ะ หน่อไม้อันเก็บหน่อไม้ไทยเดี๋ยวต่อหน่อไม้ฝรั่งพี่น้อง <laughs> คักบ่ข่อยได้อยู่เนาะพี่นิดเนาะ พี่นิดได้ไหมน่ะ โอเค ฮะ เออ มันเยอะอยู่นะพี่ ต้องมองดีๆ ต้องมองดีๆ มันอยู่ใต้ในป่ากระเทียม บางต้นก็ใหญ่แล้วตูหนูว่าวันหยุดมันมีคนเก็บอยู่พี่เนี่ย มันก็เลยบางๆตา มาเด้อ มาเด้อ หักหน่อไม้ฝรั่งป่านำกันพี่น้อง วันนี้ก็เลาะ มากับพี่นิดค่ะ พี่นิดสองคนนะคะ เป็นเพื่อนรุ่นพี่ที่เพิ่นอยู่เจนีวามาโดนเลยล่ะพี่น้อง โดนๆจังได้พ้อกันทีหนึ่ง พอพ้อกันทีก็ชวนกันเข้าป่าหาเก็บเห็ด หาเก็บอันผัก หาเก็บเห็ดนั่นแหละพี่น้อง มื้อนี้ก็ เลาะลองกันพี่น้องจ้ะ บรรยากาศข้างป่าก็เป็นแบบนี้แล้วพี่น้อง เก็บนำกันค่ะ เบิ่งแน่พี่น้อง โอ้ย ยุงบินวนๆอยู่ ป่าเวลาฝนตกก็สิเป็นแบบนี้ค่ะพี่น้อง ปกติสิบ่ค่อยมีเด้ยุง ปีนี้คือหลายแต่ฝนมันตกบ่ ฝนตกบ่เซาเนาะพี่น้อง มาเด็ดเต็บตบนำกันพี่น้อง มื้อนี้ฮ้อนฮ้อน ย่างไปย่างมามันร้อนฮ้อน เพราะเราพักงานพี่น้อง หน่อไม้ฝรั่งกะ ตามที่พี่น้องเห็นนี่แหละค่ะ บ่ใหญ่ปานใด เพราะว่าคนก็เก็บคือกันพี่น้อง มาดามแจ๋วคิดว่า คนเก็บก็เหลือแต่ต้นน้อยๆเนาะ ค่ะ แต่ว่าก็ได้อยู่พี่น้อง ได้อยู่ มื้อนี้มาดามแจ๋วกินอิ่มเลยเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้สิเก็บไปฝากหมู่ทางฝรั่งเศส หมู่ทางฝรั่งเศสว่าอยากกินอยู่ว่าซั่นว่า ก็สิเก็บไปให้เขาพี่น้อง นี่ค่ะ นี่ กับมีอยู่ มีพอได้อยู่พี่น้อง ค่ะ มื้อนี้ได้ หน่อไม้ หน่อไม้กอ หน่อไม้บ้านเฮานะ มากับคนอารมณ์ดี มื้อนี้พี่นิดร้องเพลงขับป่าอยู่ <laughs> บอกพี่นิดเจ้าคืออารมณ์ดีแท้วะ เล่าเก่งคักพี่น้อง ผ่าตัด ขา สิผ่าตัดขาอยู่อาทิตย์ พี่น้อง ข่อยอยากหัวเจ้าของ ข่อยเก็บนี่ ข่อยลืมกดกล้อง ข่อยก็เว้าไป เว้าไปผู้เดียวพี่น้อง แต่อยากหัวคักว่า เว้าไปที่ไหนได้ โอ๊ย โอ๊ย ตก ตก ตกลม อันเว้าไปที่ไหนได้ กล้องบ่ได้กดพี่น้องเอ้ย นายเจ้าของ ป้าหน่อยๆนึงก็ลงกันพี่น้องเอ้ยข่อยกับพี่นิด มาพี่มาพี่ น้องอยู่นี่ พี่น้อง นี่ผู้ใดถามว่าต้นมันเป็นแนวไหนเบิ่งพี่น้องนี่ต้นเป็นแบบนี้เด้อค่ะเด้อ ต้นเพิ่นเป็นแบบนี้ค่ะเอาให้พี่น้องเบิ่ง นี่ดอกเพิ่นเป็นแบบนี้ค่ะ บ่คือกันกับกระเทียมเด้อพี่น้องคนละอันกัน
เก็บตรงนี้เป็นเสร็จแล้ว
เก็บเลยค่ะ เก็บเลยพี่นิดหนูได้เยอะแล้ว
เก็บตรงนี้เสร็จแล้วจะไปเลย
เดี๋ยวไปเพราะว่าเดี๋ยวหนูไม่ทันเข้างานพี่
นี่
นะ หนูถ่ายตั้งนานแล้วหนูลืมกดกล้อง
อ้าวเหรอ
มองนี้ งามงามพี่น้องนี่ นี่ ต้นบักใหญ่ค่ะ
ถ่ายอีกสิ
เก็บตบเก็บตบพอนะ
ไม่ทำเลย
นี่ครับจริงๆแล้วต้นพนสินยาวประมาณนี้พี่น้องนี่หักง่ายนี่
วันนี้ตลกเป็นตายเนี่ย
ค่ะอะไรนะฮะ
วันนี้ตลกเป็นตายวันนี้
เหนื่อยเหรอ
เดินมาสามรอบแล้วก็ก้มลง
ก็ใช่สิไปแบกมาได้ไงหน่อไม้ขาก็ไม่ดี
ละเออ
เจ้าก็คือเก่งคักเนาะพี่นิด ฮะคุณนะพี่น้อง ขนาดขาบดี
ไม่ดีหรอก
<laughs> สุดยอดค่ะพี่นิดปีนี้อายุเท่าไหร่ละคะ
66ปีนี้
66 16 66ยังแจ๋ว
โอเค
แจ๋วตัวเก่งป่านนั้นแบกกระสอบหน่อไม้ไหม ข่อยยังแบกกระสอบหน่อไม้ซ้ำเจ้าบ่ได้เลย เราไม่ไปเอาแบบผักสลัดน้ำเหรอพี่
มันเอายากก็ไม่ต้องเอามันเลย
นั่นติดลมมาสิ
ไปกินหน้าแรง
เก็บหน่อไม้ฝรั่งติดลมใช่ไหม
เออ
ไม่ถ้าจะเอาก็มาเอาวันหลังได้ หนูพาไปเอาได้ หนูก็ไม่ได้เก็บปีนี้สลัดน้ำอ่ะ แถวนี้หลายค่ะพี่น้อง แต่ว่าต้นกะ บ่ค่อยใหญ่ปานใด นี่ค่ะ แต่ว่าหลายค่ะ คุณเขาไปแห้งในแห้งหลายแห้งป่าหกแห้งหลายคนก็บ่เข้าเนาะ คนก็เข้าแต่ที่มันไม่รก เนาะเก็บมอนให้ได้พี่น้องแต่ว่ามัน ตอนนี้มาดามเจียวผัดเมื่อยนี่จักหน่อย น้ำก็หลายแท้ น้ำลายปานนั้นก็ยังหมุนอยู่ข่อยก็ได้พี่น้องข้างในอีกพี่น้อง บักหลายค่ะพี่น้อง นี่แหละพี่น้องคนไทยอยู่ต่างแดนก็หาอยู่หากินคือเก่าหั่นล่ะ บ่แตกต่างกันดอกพี่น้อง <laughs> อยู่ที่ไหนก็ต้องทำงานเหมือนเดิม หาอยู่หากินเหมือนเดิมนะคะ ผลงานเด้อพี่น้องเด้อนี่หน่อไม้ฝรั่งก็งามงามเหมือนนี่หน่อไม้ฝรั่งป่าก็สวย หน่อไม้อีหยังก็พี่นิดหน่อไม้บ้านเฮาเนาะ
อืม
หน่อไม้บ้านเรานี่พี่น้องนี่ในถุงอีกนี่ครึ่งถุง
หน่อไม้สวิตเซอร์แลนด์ไม่ใช่หน่อไม้บ้านเรา
ได้หลาย <laughs> หน่อไม้สวิตเซอร์แลนด์ก็ได้อยู่ได้พี่น้องได้หลายอยู่
อร่อยอยู่นะหวานอยู่นะแต่ต้มใส่น้ำตาลหน่อย
พี่อีก บอกมันจะหวานใช่ไหม
ใส่เกลือหรือน้ำตาลใช่
นะเห็นบอกผู้เชี่ยวชาญเพิ่นแนะนำ
มันกรอบ มันกรอบอ่ะ
คนนี้นะคะพาไปนี่เก็บขายจนแบบเมื่อยแล้วนี่คนเนี้ย
พอแล้วไม่ขายแล้ว
เก็บกินเก็บแจกเก็บขาย
อือ
นี่ค่ะพี่น้องได้หลายอยู่ เอาคลิปมาฝากพี่น้องซ้ำนี่ละเอาผลงานมาให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อ
นะ โอเค
เอามื้อนี้มาดามแจ๋วลาไปก่อนพบพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องจ๋า
จ้าจ้า
ขอบคุณสำหรับการติดตามเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่มาคลิปก็ได้เนาะเอาไปละค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ